ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list นะครับ หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในกิจ TOTY เป็นชุด week ที่ UTOTY ครับ ก็คือเป็นตัวทองเป็นรางวัลชมเชยนะ ก็จะเป็น week ของรางวัลชมเชยแล้วก็จะมี CR7 ตัวหนึ่งนะที่เป็นนักเตะ UTOTY นักเตะคนที่ 12 นะครับ ก็จะมีประมาณ 19 ตัว แล้วก็จะบอกด้วยว่าตัวเนี้ยแลกคุ้มไม่คุ้มด้วยนะครับ ก็จะเป็นการจัดด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการคาดการณ์ว่าคุ้มไหมในการใช้โทเค็นในการแลกนะครับนักเตะของแต่ละคนในกิจ UTOTY ในรางวัลชมเชยนะครับ โอเคครับตัวแรกก็จะเป็นยาเมานะที่ OVR 107 นะครับ ก็ตัวนี้จากที่ลองเล่นมาแล้วก็วิ่งไวครับ ตัวนี้สับขาวิ่งไว แล้วก็มีความคล่องตัวสูง แล้วก็ผิวมาก แล้วก็ค่าจบสกอร์คือดีมากการเรื่องของฝีเท้าเนี่ย120 การเลี้ยงบอลก็ดี พลังแฝงก็ดีด้วยนะครับ ถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาเป็น 4 นะครับ เท้าซ้าย5ครับพลังแฝงก็จะมียิงโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยครับ แล้วก็แต้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1,700ผมเอ้ย1,300นะครับ ก็มองแล้วผมว่าสำหรับแต้ม1,300ถามว่าแลกคุ้มไหมก็ผมว่าแรงเกินไปสำหรับยาเมานะ แต่ถ้าใครเปิดได้แล้วเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier S นะครับของแบบยาเมานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฮาแลนด์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้โทเค็นเนี่ยประมาณ 800 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ work rate ก็เป็นสูงกลาง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงแต่พลังงานเนี่ยของฮาแลนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็เรื่องของความไวแล้วก็ลูกของลูกเบียด แล้วก็ลูกดื้อการจบสกอร์คือโคตรดี ข้อเสียเลยคือผมว่าพลังงานมันน้อย แล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยค่อนข้างจะน้อย แล้วก็เหมาะกับคนที่เล่นแผนสวนกลับซะส่วนใหญ่สำหรับ 800 โทเค็นผมว่าค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็คุ้มนะครับ ส่วนความโกงเนี่ยผมก็ยังให้เป็น tier S นะสำหรับฮาเลนเล่นสำหรับสไตล์คนที่เล่นแบบสวนกลับสับขาตอกไข่เล่น skill วิ่งหนีกองหลังผมว่าตัวนี้โกงนะครับ ก็ยังให้เป็น S นะครับสำหรับฮาเลนนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแดนกลางนะครับก็จะเป็นวาวิเดที่มาใน 800 โทเค็นนะครับ แล้วก็เรื่องของ OVR เนี่ย106 ตัวนี้เป็นกองกลางที่วิ่งไวพอๆกับมัทธิอุสเลย รูปร่างเนี่ยดีมากสูง 182 หนัก 78 นะครับ ก็คือเป็นกองกลางสาย box to box แต่แล้วก็วาวิเด้เนี่ย boost การอัพเนี่ยมันก็จะไม่มีเรื่องของการอัพโลจริงๆวาวิเด้น่าอัพโลมากนะ ผมว่าเกมรับมันดูไม่ได้เด่นขนาดนั้น ถ้าเกิดอัพโลค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ก็มาในเรื่องของ boost ในเรื่องของการอัพการตั้งรับก็คือแย่งบอลเก่ง แล้วก็หาตำแหน่งในการเติมดี ก็จะเป็นเหมาะกับกองกลางสาย box to box ตัวนี้ก็วิ่งไว work rate สูงๆ พลังแฝงก็มียิงไกลยิงไซก้อย แต่ติดตรงที่ 3 ดาวนะครับ ตัวนี้ก็ยังให้เป็น tier S นะจริงๆนักเตะในกิจเนี่ยค่อนข้างจะ S หลายตัวนะจากที่ผมดูไล่ๆมาหลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟอรินเวียที่ OVR 106 ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็ speed เปิดมาดีเลยก็พอๆกับกาก้าเวลาเล่นนะครับ กาก้าบลงดอครับ แต่ OVR ตัวเนี้ยค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ โทเค็นเนี่ย800 เหมือนกันนะครับ ผมว่าแรงไปหน่อยสำหรับฟอรินเวียนะครับ แต่เรื่องของความคล่องตัวสูง 177 หนัก 71 หนักเท้าขวาเท้าซ้าย 4 ความไวเนี่ยเปิดมา 112 การเลี้ยงบอลคือดีมาก แล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ย 119 ส่งบอลเนี่ยอะไรดี พลังแฝงคือเหมาะกับ playmaker อยู่แล้ว ยิงโค้งเหนือชั้น ยิงไซก้อย แล้วก็ playmaker ก็ไม่ค่อยน่าแลกนะผมว่าเชียร์เป็นแลกอย่างอื่นดีกว่า ตัวนี้ก็เล่นด้านข้างตรงกลางได้สบาย ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะสำหรับฟอรินเวียสนะ แต่พิวมากๆฟอรินเวียสนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็น CR7 นะโทเค็น1,500โคตรแรง เรียกว่าดีกว่าตัวบอลลงดอตรงที่ค่าพลังการยิงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือเหมาะกับเมเนครับผมว่าแต่ถ้าเกิดในเกมจริงๆอ่ะผมว่าเล่นบอลลงดอตัวเนี้ยคล้ายๆกันเลยครับเรื่องของ speed อ่ะใกล้ๆกันนะไม่เร็วไปกว่ากันนะครับ work rate สูงต่ำครับพลังแฝงคือครบเลยในเรื่องของการยิงนะครับเหนือชั้นยิงไกลโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยก็คือหน้าเป้าขนาดแท้มาในตำแหน่ง ST แต่ตัวบอลลงดอเนี่ยมาในตำแหน่ง LW นะ ตัวนี้ก็ถามว่าโกงสุดๆไหมผมว่ายังลองบาร์เทนอยู่ ตัวนี้ก็ยังให้เป็นแค่ tier S นะครับ แต่1,500ถามว่าแลกคุ้มไหม ถ้าเกิดใจไม่รักจริงผมว่าไม่ค่อยน่าแลกสำหรับ CR7 นะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมาติเนสนะ ตัวนี้ OVR 106 นะครับมา ST ตัวนี้ก็ไม่เคย meta นะครับ ไม่เคย meta เลยนะครับ มาในที่โทเค็น600 ถามว่าเอามาแลกเนี่ยเล่นได้ไหม ผมว่าเล่นได้ครับสำหรับ 600 โทเค็นแต่ก็ยังมีเคียวคิเลสอยู่ตัวหนึ่งผมว่าถ้าเกิดแลกไม่คุ้มครับสำหรับตัวนี้นะ ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเลยครับ มาติเนสเนี่ย speed เนี่ยเปิดมาน้อยแล้ว โดย meta ของ patch เนี้ย speed นักเตะกองหน้าค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ แล้วก็การยิงการเลี้ยงบอลนะผมว่ากลางๆ สภาพร่างกายก็กลางๆนะไม่ได้โดดเด่นอะไร ตัวนี้ก็ยังให้เป็นแค่ A นะครับสำหรับมาติเนสนะมาติเนสนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็กซ้ายอย่างดิมาโคแบ็กซ้ายของอินเตอร์มิลานไซส์300 โทเค็นสำหรับ OVR 105 ถือว่าหน้าแลกครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะหน้าแลกเลย 300 โทเค็นนะครับ speed เปิดมาเนี่ยรูปร่างของมา ดีมาโคเนี่ยค่อนข้างที่จะดีสูง 174 หนัก 76 ก็คือตัวใหญ่หน่อยแต่ไม่ค่อยสูงนะครับก็คือรูปร่างกำลังดีเลย ความไวเปิดมาดีครับ 111 แล้วก็พลังเกมรับก็ดีด้วย 112 การเลี้ยงบอลก็ดีด้วยนะครับ work rate จะเป็นแบบสูงกลาง พลังแฝงตัวนี้เล่นได้ทุกโหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะปีพลังแฝงพยายามเตะลูกขว้างสนามก่อนนะครับ แล้วก็ยิงโค้งส่งไกลยิงไกลนะครับ ก็เหมาะกับแบ็กซ้ายสายเกมบุก ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะสำหรับเนียโคแลกยังไงก็คุ้มนะสำหรับ 300 OVR 105 นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นนิโกวิลเลียมที่ใช้โทเค็นในการแลกเนี่ย300 นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะโคตรคุ้มเรียกว่าต้องแลกครับ เพราะว่าเล่นปีกซ้ายปีกขวา LW RW เล่นได้หมดเลยครับ ทั้ง LM RM LW RW คือเล่นได้หมดเลย speed เปิดมาคือบ้าคลั่งครับ คือตัวนี้คือเปิดมา 125 แถมนิโกวิลเลียมเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์ถนัด2เท้าด้วยเท้า 55 คือ meta อยู่แล้ว รูปร่างเนี่ยสูง 181 หนัก 67 นะครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลก็ดีนะครับ การยิงก็ดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็คือเปิดมา 101 นะครับ พลังงาน 4.5 ท่า skill 4 ดาวนะครับ Work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางแล้วก็พลังแฝงก็จะเหมือนยาเมาเลยคือยิงโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยก็ ผมว่าควรแลกนะผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยเรียกว่าดีเลยดีกว่าเรียกว่าดีเลยตัวนี้ก็ S นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบูกาโยซาก้านะตัวนี้ก็เปิดมาเนี่ยโทเค็น300สำหรับ RW ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเรียกว่าแลกยังไงก็คุ้มสำหรับบูกาโยซาก้านะครับก็ฝีเท้าเนี่ยเรื่องของความไวเนี่ยเปิดมา115การยิง106ก็การส่งบอล102การเลี้ยงบอล118ก็จะเป็นนักเตะแบบสายพิ้วอารมณ์เหมือนนิโกวิลเลียมเลยแค่เตี้ยกว่านิโกวิลเลียมนิดนึงแล้วก็ถนัดเท้าซ้ายเท้าขวา เท้าขวา4นะครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีเหนือชั้นแล้วก็จะมียิงบันโค้งนะครับตัวนี้ก็ยังให้เป็น A นะสำหรับบูกาโยซาก้านะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลูดิเกอร์ค่อนข้างที่จะ buff มาค่อนข้างที่เยอะ800โทเค็นอ่ะผมว่าคุ้มนะเป็นกองหลังระดับ top ได้เลยครับความไวเนี่ยรูปร่างเนี่ยคือสูงใหญ่อยู่แล้วแต่พลังงานเนี่ยอยู่ที่4ดาวฝีเท้าเปิดมาที่103พลังเกมรับ120แล้วก็สภาพร่างกายเปิดมาเยอะมากๆนะครับส่วนพลังแฝงนั้นไม่ค่อยมีอะไรมีแค่ยิงไกล work rate เป็นแค่สูงๆผมว่าเล่นได้สบายครับ work rate สูงๆความลุงความไวผมว่าโอเคแล้วก็พลังเกมรับสภาพร่างกายคือเล่นได้หมดเลยตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier S นะแลกยังไงก็คุ้มตัวนี้เอาแลกมาเล่นได้แล้วตัวนี้ก็ยังให้เป็น S นะสำหรับลูดิเกอร์นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเลวานดอตกี้นะครับตัวนี้500โทเค็นนะครับก็ถามว่าคุ้มไหมในการแลกผมว่าไม่คุ้มก็เรื่องของพลังเนี่ยก็คือ buff ขึ้นมานิดนึงความลงความเร็วการเลี้ยงบอลเนี่ยคือดีขึ้นมาแล้วแล้วก็รูปร่างเนี่ยสูงใหญ่เล่นหน้าเป้าสบายนะครับแล้วก็ work rate เนี่ยสูงกลางพลังจบสกอร์เนี่ยก็คือมีเรื่องของพลังแฝงยิงโค้งยิงไซก้อยหม่งทรงพลังก็จบครบจบในหน้าเป้านะครับใครเปิดได้ก็เอามาตีเล่นได้ครับก็จุดเด่นเลยคือเลี้ยงบอลพลิกยิงดีครับก็ระวังเรื่องของเท้าซ้ายนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ความไวตัวนี้ก็ยังให้เป็นสำหรับผม A นะสำหรับเดวานดอตกี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเตโอแบ็กซ้ายตัวนี้ค่อนข้างเครียดดีเป็นแบ็กซ้าย meta ปัจจุบันเลยครับแล้วก็ใช้โทเค็นเนี่ยแค่600ผมว่าเล่นได้ยาวๆเลยก็แลกยังไงก็คุ้มนะครับความคุ้มเนี่ยคือ S บวกเลยนะครับก็เป็นแบ็กซ้ายที่ค่อนข้างที่จะวิ่งไวที่สุดในเกมแล้วเปิดมาเนี่ย122พลังเกมรับ106สภาพร่างกายเนี่ย106การเลี้ยงบอลก็ดีด้วย110นะครับแล้วก็พลังงาน5ดาวท่ากิล4ดาวถนัดเท้าซ้ายนะครับรูปร่างคือสูงใหญ่ตัวนี้ก็ meta แน่นอนตัวนี้ก็ยังให้เป็น S บวกนะครับสำหรับเตโอยังไงก็คุ้มครับสำหรับแบ็กซ้ายตัว meta ที่สุดในเกมนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเคียวคิเลสที่ใช้โทเค็น500เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะแลกค่อนข้างจะคุ้มนะครับตัวนี้ข้อเสียเลยคือการเลี้ยงบอลจะไม่ดีนะครับก็อารมณ์เหมือนฮาเลนนะครับก็ถ้าถามว่าฮาเลนกับเคียวแลกใครผมว่าเคียวคุ้มกว่านะครับเรื่องของพลังงานเนี่ยคือ5ดาววิ่งได้ทั้งเกมถ้ากิล3ดาวไม่เป็นปัญหาอาจจะเรียนเช็คไม่ได้นะครับก็ skill ติดตัวเนี่ยก็จะเป็นตวัดชิ่งด้วยส้นก็คือท่าตอกไข่นั่นเองสามารถสับขาตอกไข่คือวิ่งหนีกองหลังได้แบบกระจุยกระจายเลยครับแล้วก็รูปร่างก็คือสูงใหญ่เล่นหน้าเดี่ยวหน้าคู่ค่อนข้างที่จะชิลนะครับก็จุดเด่นคือรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ความไวแล้วก็การจบสกอร์นะครับข้อเสียเลยคือผมว่าแค่3ดาวเรียนเช็คไม่ได้แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงบอลตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะครับสำหรับเคียวคิเลสนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟิล์มปงนะเป็นแบ็คขวาเกมรุกที่มีความไวสูง AI ของฟิล์มปงเนี่ยจะเป็น AI ที่ค่อนข้างที่จะเติมเกมสูง แล้วก็ลงช้า ถ้าเป็นร่างเก่าๆเนี่ยจะมี work rate แบบสูงๆผมว่าฟิล์มปงร่าง work rate สูงๆอ่ะดีสุดละแต่ฟิล์มปงร่างเนี่ยคือมันเป็น work rate ที่แบบว่าอัตราการบุกเนี่ยคือเป็นสูง แล้วก็เกมรับเนี่ยคือปานกลางนะครับพลังแฝงก็จะมีเหนือชั้นรูปร่างของฟิล์มปงก็คือเป็นแบ็คตัวเล็กมีความพลิ้ว ก็จะเหมาะกับคนที่เล่นหลัง 5 มากกว่านะตอนนี้นะผมว่าถ้ามีฟิล์มปงตัวนี้ ถามว่าเอามาเล่น back four ได้ไหมผมว่าเล่นได้แต่แบ็กซ้ายควรเป็นแบ็กที่เติมเกมไม่ค่อยสูง แล้วก็เน้นเกมรับซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดใครจะมีฟิล์มปงด้านขวานะเพราะฟิล์มปงเนี่ยมันเติมสูงมากๆนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องของความไวฟิล์มปงเนี่ยเปิดมา 118เนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งไวพลังเกมรับก็ดีด้วย แล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยดี ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะครับสำหรับฟิล์มปงแบ็คขวาที่มีความไวสูงคือวิ่งตามปีกเท่าแบบสบายๆชิวๆเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นทานะครับหรือว่าตานะครับโจนาธานทานะครับตัวนี้ก็สูงใหญ่ความไวคือไม่ได้แล้ว แล้วก็เรื่องของ work rate ก็จะเป็นแบบต่ำกลางก็ถือว่าเหมาะกับหลัง 3 หลัง 5 มากกว่านะครับหลัง 2 ถามว่ายืนได้ไหมผมว่าไม่ค่อยน่ายืนเพราะว่ามันความไวไม่ค่อยดีครับเหมาะกับคนที่เล่นหลัง 3 หลัง 5 มากกว่านะครับ เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยคือตัวใหญ่แล้วลูกอันนี้อารมณ์เหมือนฟานไดคือตัวสูงใหญ่ถ้าเกิดใครไหวผมว่าซื้อไดบอลลงดอหรือว่าจัดได TY ดีกว่านะครับตัวนี้ผมก็ยังให้เป็นแค่A นะสำหรับตะนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นจามามูเซล่านะครับที่ใช้ 200 โทเค็นนะครับก็ถามว่าคุ้มไหมในการแลกผมว่าก็คุ้มอยู่ครับสำหรับ OVR 104 แต่ผมว่าเก็บเพิ่มไปเอาอย่างอื่นดีกว่า ก็โดยรวมแล้วฝีเท้าเนี่ยเปิดมา 107 การยิงอะดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็การเลี้ยงบอลคือดี รูปร่างเนี่ยคือสายพิ้วเลยครับ ก็คือสูงสูงหน่อยพิ้วๆหน่อยนะครับ พลังงานคือค่อนข้างที่จะน้อยถ้า skill move คือ 5 ดาว พลังแฝงก็ครบจบครับ ก็เหนือชั้นยิงไกล playmaker ตัวนี้ก็ผมว่าถ้าเกิดใครเพิ่มไปนิดนึงไปเอาเวียสดีกว่าครับผมว่าเวียสค่อนข้างที่จะน่าเล่น แล้วก็แลกค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าแต่เวียสแต่มัน800นะแต่มูเซล่าเนี่ยถามว่าแลกเอามาคุ้มไหมเอาไปยืนกลาง ผมว่าถ้าใครมีเงินนิดนึงผมว่าไปโซกเตส103น่าเล่นกว่านะครับตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นแค่ A บวกนะครับสำหรับมูเซล่านะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นกิตมันที่มาใน 500 โทเค็นตัวนี้ก็น่าเล่นกว่ามูเซล่านะผมว่าเล่นด้านข้างตรงกลางได้แบบสบาย work rate ก็คือแบบสูงๆถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาเท้าขวาเป็น4นะครับก็สูง 176 หนัก 73 นะครับเรื่องของการยิงการเลี้ยงบอลคือโคตรดีคิดมันแล้วครับพลังแฝงก็ครบจบในแดนกลางนะครับก็คือยิงโค้งเหนือชั้นยิงไกลยิงไซก้อย แล้วก็เรื่องของการยิงไกลผมว่าตัวนี้คมกริบนะครับแล้วก็พลังงานเยอะด้วยตัวนี้ก็ยังเชียร์ เป็น A บวกนะก็น่าเล่นกว่ามูซิล่าครับตัวนี้ถ้าเกิดเพิ่มอีก300ก็ได้ตัวนี้กิดมัน 105 ค่อนข้างจะน่าเล่นกว่านะครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นดอนนารุม่านะตัวนี้ก็จะเป็น GK Meta ด้วยครับก็ 200 โทเค็นไม่ต้องคิดเยอะครับแลกได้เลยครับก็คือโคตรคุ้ม ตัวนี้เนี่ยคือ Go Meta แน่นอนส่วนสูง 196 หนัก 90 แล้วก็พลังคือโคตรสวย แล้วก็ใช้โทเค็นแลกโคตรน้อยตัวนี้เหนียวแน่นอนตัวนี้ใช้ได้แบบยาวๆชิวๆก็การันตีความเหนียวแน่นอน แต่ก็จะมีข้อเสียเรื่องของการปาไกลเวลาเราจะบิวอัพขึ้นนะครับก็คือระวังเรื่องของปาไกลนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีพลังแฝงปาไกลก็เน้นใช้เท้าสักนิดนึงตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier S นะครับ S บวกเลยตัวนี้ดอนนารุมา ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็จะเป็นเลโอเนลเมสซี่ก็ใช้โทเค็นเนี่ย1,300ผมว่ามองแล้วก็ความ meta ผมว่าตัวนี้จากที่จับมาคนนี้คือวิ่งไวกว่าเมสซี่ร่างเก่าๆค่อนข้างจะเยอะนะครับ speed ต้นเนี่ยเปิดมาไส้ในจริงๆคือ 122 คือโคตรไว แล้วก็จบสกอร์ดีมากจ่ายบอลดีเลี้ยงบอลดี work rate คือสูงต่ำเล่นได้หมดเลย RWCM ถนัด2เท้า แล้วก็พลังแฝงก็ครบด้วยครับ playmaker ยิงไซก็ยิงไกลแล้วก็ เป็นยิงประตูจากที่ไกลที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ S บวกแน่นอนสำหรับลีโอเนลต้องแลกนะครับ ตัวนี้ถ้าใครแบบแต้มเหลือ1,300ตัวนี้ก็ S บวกนะครับสำหรับลีโอโดยรวมแล้วก็ S บวกเนี่ยผมว่า 3 ตัวสำหรับ Ultimate ในรางวัลชมเชยก็จะมีแค่เตโอเมสซี่ดอนนะพวกเนี้ย S บวกเลย 3 ตัวนี้ แล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ย3ตัวนี้ค่อนข้างคุ้ม ผมว่าคุ้มสุดละ แล้วก็ เล่นในเกมก็เก่งมากๆครับ ส่วน S ลงมาเนี่ยก็จะเป็นยามาเพราะว่าโทเค็นน่ะมันแพงเกินไปแต่เล่นแล้วก็ความเก่งกาจอ่ะผมว่า S นะครับ แล้วก็จะมีฮาเลนวาเวเด CR7 นิโกวิลเลียมลูดิเกอร์เคียว ฟิมปงนะครับ ส่วน B เนี่ยไม่มีนะ week นี้ไม่มีอันไหนแย่เกินไปครับ ก็จะมีพอเล่นได้อย่างมาติเนสเลวานแล้วก็ตาตรงเนี้ยพวกเนี้ยเล่นได้ แล้วก็ A บวกอ่ะผมว่าเวียตแล้วก็ดิมาโคซาก้าสวยสุด 3 ตัวนี้ในตำแหน่งtier A บวกนะครับ ส่วน A เนี่ยผมว่าแย่เริ่มไม่ค่อยน่าเล่นละแล้วก็จะมีกิตมันเนี่ยกับมูเซล่าเริ่มแบบไม่ค่อยน่าเล่น เรียกว่าจะมี 5 ตัวไม่ค่อยน่าแลกก็จะมีกิตมันมูเซล่ามาตินเนสเลวานแล้วก็ตะเนี่ยครับตัวนี้ไม่ค่อยน่าแลกนอกนั้นแลกได้หมดเลยครับก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ